เมนูวันนี้ ตำกระท้อนใส่ปูนา อันนี้นะครับ สับกระท้อนแบบขี้เกียจ คือ
ไม่ได้ขี้เกียจให้มันอันเล็ก
อ๋อให้มันอันเล็กๆมันจะได้ตำแล้วมันจะได้อร่อยนะครับ มันจะได้เข้าถึง เนื้อกระท้อน อันนี้ก็จะเป็นการใส่น้ำตาล ใส่หลายแซ่บหลายครับน้ำตาล หวานขนาด อันนี้ผงนัวครับ ใส่ผงนัวเข้าไป ผงนะครับ ต่อไปจะเป็นการเอากระท้อน ลงเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลย อันนี้นะครับ จะเป็นน้ำ เชื่อมสูตรของร้าน แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเพิ่มความอร่อย นี่คือน้ำ ปลาร้า เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่น้ำปลานิดหน่อย อย่าใส่เยอะครับ มันจะเค็ม สีสันมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ปูนี้นึ่งแล้วนะครับล้างนึ่ง เป็นปูสุก ชิมครับ เป็นไงครับ
อร่อย
ต่อไปก็จะเป็นการ ต่อไปก็จะเป็นการตักใส่ครับ ใส่จาน กระท้อนปุยฝ้ายนะครับ เอามาตำ กระท้อนนี้เป็นกระท้อนจากที่บ้านนะครับปลูกเอง โอ้ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการกินนะครับ